สวัสดีจ้า อันยองฮาเซโยวันนี้มีหลายภาษาค่ะ เข้าสู่ EP ที่ 13 EP ที่ 13 ของเราแล้วค่ะ ว่าด้วยเรื่องสมบัติของคลื่นกลข้อที่ 3 นะคะ นั่นคือเรื่องของการแทรกสอดค่ะ การแทรกสอดสำหรับ Kru Ploy เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่สุดนะคะ ในบทเรียนเรื่องคลื่นกลค่ะ แต่ว่าทฤษฎีเบื้องต้นเนี่ยก็จะไม่ยาก เพราะเราเคยเรียนกันมาแล้วในเรื่องหลักการซ้อนทับกันของคลื่นหรือว่า superposition of wave นั่นเองค่ะ เพียงแต่ว่าวันนี้เราจะมีเรื่องของการซ้อนทับกันของคลื่นที่ละเอียดมากยิ่งขึ้น รวมถึงสมการที่ใช้ในการคำนวณด้วย เราจะได้รู้จักชื่อตำแหน่งต่างๆ สมการที่ใช้คำนวณในลักษณะต่างๆ มากมาย ฉะนั้นวันนี้ขอแค่พวกเราตั้งใจเรียนค่ะ กติกาง่ายมาก ถ้าฟังรอบแรกแล้วไม่เข้าใจเราย้อนกลับไปดูต้นคลิปค่ะ ฟังหลาย ๆ รอบ เพราะนี่คือข้อดีของการเรียนแบบออนไลน์นะคะ และท้ายที่สุดค่ะ เมื่อทุกคนเข้าใจรวมถึงแบบฝึกหัดที่เราได้ลองทำสักหนึ่งข้อแล้วเนี่ย ทุกคนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายบทด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนค่ะ เราเกือบมาถึงครึ่งทางของเทอมนี้แล้ว ตั้งใจกันนะคะทุกคน Kru Ploy เป็นกำลังใจให้ ไปเรียน EP ที่ 13 การ แทรกสอดของคลื่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
มาค่ะนักเรียนคะมาในส่วนของเนื้อหา EP 13 เรานะคะ เป็นสมบัติข้อที่ 3 ของเรื่องคลื่นค่ะ นั่นคือเรื่องของการแทรกสอด ทุกคนเห็นแอนิเมชันที่เกิดขึ้นนะจ๊ะ เรื่องราวง่ายๆของการแทรกสอดค่ะ เขาบอกว่าคลื่นเคลื่อนที่เป็นวงกลมรอบๆแหล่งกำเนิดค่ะ เมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านสลิดแคบๆ สลิดก็คือช่องแคบนะคะ อาจจะมีแค่1ช่องหรือว่า2ช่องก็ได้ พอเขาเคลื่อนที่ผ่านสลิดแคบตัวนี้ค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นวงกลมด้วย พอมีแหล่งกำเนิด2แหล่งที่ใกล้เคียงกันค่ะ มันก็เลยเกิดการแทรกสอดได้ ทุกคนดูรูปด้านข้างประกอบนะคะ เรามีหน้าคลื่นเส้นตรงที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยกำลังเคลื่อนที่เข้ามาถึงช่องแคบ2ช่องนั้น พอมันมาถึงช่องแคบค่ะ เขาเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นหน้าคลื่นวงกลม แล้วเจ้าหน้าคลื่นวงกลมของวงนั้นนะคะเกิดการซ้อนทับกัน ก็เลยเรียกว่าการแทรกสอด แปลว่าทุกคนต้องกลับไปย้อนรอยเรื่องของการซ้อนทับจำได้ใช่ไหมคะ การซ้อนทับก็คือการที่คลื่น2ขบวนเคลื่อนที่มาเจอกันค่ะ แล้วก็ซ้อนทับกัน เกิดตำแหน่ง2ตำแหน่งที่น่าสนใจ คือตำแหน่งของการแทรกสอดแบบเสริมแล้วก็หักล้าง เดี๋ยวเราไปดูที่สไลด์ต่อไปกันนะคะ ในหน้าต่อไปค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยว Kru Ploy ขอเปิดคลิปวิดีโอตัวนี้ให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องราวของการแทรกสอด การแทรกสอดภาษาอังกฤษคือ interference นะคะ ฉะนั้นชื่อคลิปของเราคือ interference of wave ขอบคุณแหล่งอ้างอิงจาก YouTube ตัวนี้ด้วยนะจ๊ะ สังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะของการแทรกสอดนะคะ เขาบอกว่าเป็น coherent source of wave ค่ะ coherent source แปลว่า แหล่งกำเนิด 2 แหล่งนะคะ ที่มีความถี่เท่ากัน แล้วก็มีเฟสตรงกันนั่นเองจ้า ฉะนั้นแอนิเมชันตัวต่อมาเราก็จะเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าเมื่อคลื่นหน้าตรงของเราเคลื่อนที่เข้ามาเจอช่องแคบ 2 ช่อง เปลี่ยนรูปร่างเป็นหน้าคลื่นวงกลม แล้วก็เกิดการซ้อนทับกันแบบนี้ได้ อย่าลืมนะคะ coherent source คือแหล่งกำเนิดคลื่นที่มีความถี่เท่ากันค่ะ superposition ก็คือการซ้อนทับกันของคลื่นนั่นเอง แน่นอนว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ใช้อธิบายเรื่องของการแทรกสอดได้ด้วยนะคะ หลักการที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง superposition หรือว่าการซ้อนทับค่ะ ทุกคนลองสังเกตภาษาอังกฤษตรงนี้ที่เขาพูดถึง resultant displacement ค่ะ มันคือการกระจัดลับที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่ตำแหน่งใดๆก็ตาม ฉะนั้นจากรูปเราจะเห็นว่า ชนิดหรือประเภทของการแทรกสอดจะมี 2 ประเภทค่ะ ซ้ายมือคือ constructive interference หรือการแทรกสอดแบบเสริม ขวามือคือ destructive interference หรือการแทรกสอดแบบหักล้างนั่นเอง การแทรกสอดแบบเสริมนะคะ เราจะมีตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งของสันคลื่นมาเจอกันค่ะ ฉะนั้น before interference จึงได้ดังรูป ช่วงที่ during interference หรือช่วงที่กำลังแทรกสอดกัน amplitude ของเราจึงเพิ่มขึ้น แตกต่างจากการแทรกสอดแบบหักล้างนะคะ ที่สองตำแหน่ง2ตำแหน่งที่แตกต่างกันนั่นคือสันคลื่นกับท้องคลื่นมาเจอกันค่ะ ฉะนั้นช่วงที่เขากำลังแทรกสอดกัน ถ้า amplitude มีขนาดเท่ากัน ผลลัพธ์ของเราคือหักล้างกันจนหมดนั่นเองค่ะ pattern ของการแทรกสอดจึงเป็นดังรูป S1 และ S2 คือแหล่งกำเนิดคลื่นตัวที่ 1 และตัวที่ 2 ตามลำดับ ซึ่งมีระยะห่างกันเป็นตัวแปร A ตามรูปนี้นะคะ เราจะเห็นริ้วการแทรกสอดที่เกิดขึ้น ริ้วสีแดงค่ะ คือริ้วของการแทรกสอดแบบเสริมกัน เพราะเป็นตำแหน่งที่สันคลื่นเจอสันคลื่น ท้องคลื่นเจอท้องคลื่น ส่วนริ้วที่เป็นเส้นประจะเป็นการแทรกสอดแบบหักล้าง เพราะเป็นตำแหน่งของสันคลื่นเจอกับท้องคลื่นนั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ เป็นไปตามรูปนะคะ ซึ่งเดี๋ยว Kru Ploy จะอธิบายในสไลด์ต่อไป เพราะว่าเรื่องราวของการแทรกสอดจะมีการคำนวณ และแน่นอนว่าการคำนวณก็จะมีสูตรมีสมการให้นักเรียนนำเอาไปใช้ แล้วเราจะแยกกรณีของการแทรกสอดแบบเสริม และการแทรกสอดแบบหักล้างด้วยค่ะ อันนี้ถ้าเรามีเวลาเราลองย้อนกลับไปดูนะคะ เขาจะมีการอธิบายตัวแปรแต่ละตัวได้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ ขอบคุณแหล่งอ้างอิงที่ทำให้เราได้เห็นแอนิเมชันที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนสามารถลองย้อนดูได้ ขอบคุณ YouTube ตัวนี้ด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูทฤษฎีอย่างละเอียดตัวนี้กันนะคะแสงแสบตามาก ทฤษฎีที่ละเอียดของการแทรกสอดของคลื่นค่ะ เริ่มแรกเรามารู้จัก coherent source หรือว่าแหล่งกำเนิด อาพันธ์ค่ะ แหล่งกำเนิด อาพันธ์คือแหล่งกำเนิดของคลื่นที่มีความถี่เท่ากันแล้วก็เฟสตรงกันนะคะ ฉะนั้นทุกคนสังเกตจากรูปที่เกิดขึ้นได้นะคะ ลูกศรสีแดงของเราชี้ให้เห็นริ้วของการแทรกสอดที่ชัดเจนค่ะ ขวามือของเราค่ะนักเรียนค่ะ ขวามือของเราดูทีละตำแหน่งไปเลยนะคะ เริ่มที่ S1 และ S2 คือแหล่งกำเนิดคลื่นค่ะ ย่อมาจากคำว่า source นั่นเอง S1 ก็คือแหล่งกำเนิดตัวที่ 1 S2 คือแหล่งกำเนิดตัวที่ 2 และเขาเป็นแหล่งกำเนิด อาพันธ์ เนื่องจากเขามีความถี่เท่ากันและก็มีเฟสตรงกันค่ะ จากนั้นก็จะเกิดริ้วการแทรกสอดขึ้น ตำแหน่งที่มีสีน้ำเงินเราเรียกว่าปฏิบัติที่สันคลื่น ตำแหน่งสีแดงคือปฏิบัติที่ท้องคลื่น ส่วนตำแหน่งสีขาวเลยนะคะ มันเป็นการเจอกันระหว่างสันคลื่นกับท้องคลื่น ตำแหน่งนั้นก็คือตำแหน่งบับนั่นเองค่ะ จากนั้นเราสามารถลากเส้นเชื่อมแต่ละตำแหน่งได้ ซึ่งเราจะเรียกเขาว่าริ้วของการแทรกสอดนั่นเองค่ะ เรามาดูแบบที่1ก่อนค่ะ เรามาดูแบบที่1ก่อน ทุกคนต้องค่อยๆดูนะคะ ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดตามรูปซ้ายเราใช้สัญลักษณ์ตัว D เล็กค่ะ จากนั้นเรามาดูริ้วการแทรกสอดด้านล่าง ดูตามเมาส์ที่ครูพลอยคลิกนะคะ เริ่มจากแนว A0 ตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าแนวปฏิบัติกลาง A ย่อมาจาก antinode ค่ะ แปลว่าปฏิบัติ แล้วมันเป็นปฏิบัติเริ่มต้น เราเลยเรียกว่าปฏิบัติที่0นะคะ เพราะว่าเขาอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็น N1 ค่ะ N ย่อมาจากคำว่า node หรือบับนั่นเองนะคะ เป็นบับที่1 A1 ก็คือปฏิบัติที่1 N2 เป็นบับที่2 ปฏิบัติที่2 ไล่เรียงกันสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ ระหว่าง antinode แล้วก็ node antinode คือปฏิบัติ แนวของการแทรกสอดแบบเสริม N คือ node หรือบับ แนวของการแทรกสอดแบบหักล้างนั่นเองนะคะ เราก็จะได้ริ้วการแทรกสอดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เขาบอกว่าถ้าจุดที่ ท้องคลื่นมาเจอกับท้องคลื่นนะคะ เราก็เรียกว่าปฏิบัติ สันคลื่นมาเจอกับสันคลื่นก็เรียกว่าปฏิบัติอยู่ดีนะคะ สองประเภทนี้จึงเป็นการแทรกสอดแบบเสริมค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ท้องคลื่นมาเจอกับสันคลื่น เราจะเรียกว่าการแทรกสอดแบบหักล้างนั่นเองค่ะนักเรียน ไปดูกันต่อนะคะ แหล่งกำเนิด R พันของเราค่ะ แหล่งกำเนิด R พันของเรานะคะ มันจะมีทั้งแนวเส้นปฏิบัติแล้วก็แนวเส้นบับที่เกิดขึ้นนะคะ แนวเส้นปฏิบัติคือ antinode line แนวเส้นบับคือ node line ค่ะ สมการที่เราใช้ค่ะนักเรียนค่ะขอโทษค่ะ สมการที่เราใช้นะคะ คือ absolute S1P ลบ S2P หรือบางทีเราเจอเป็น S1Q ลบ S2Q ได้หมดค่ะ เพราะว่าตัว P กับตัว P ตัว Q เนี่ยเขาเป็นแค่จุดอ้างอิงที่อยู่ในแผนภาพเราเท่านั้น ทุกคนสังเกตอีกรอบนะคะ มันคือเรื่องราวของคณิตศาสตร์ที่เป็นระยะระหว่างจุดนั่นเองค่ะ S1P คือระยะระหว่าง S1 มาถึงจุด P S2P คือระยะระหว่าง S2 มาถึงจุด P ค่ะ เช่นเดียวกับ S1Q และ S2Q นะคะ เป็นการลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด S1 มายังจุด Q และจุด S2 มายังจุด Q ตามลำดับค่ะ เรามักจะใช้จุด P บนเส้นที่เป็นแนวเส้นปฏิบัติค่ะ และเรามักจะใช้จุด Q บนแนวเส้นที่เป็นจุดบับเช่นเดียวกันค่ะ มันก็เลยเป็นที่มาของ2สูตรนี้ เพียงแต่ว่าเราจะอยู่ภายใต้เครื่องหมาย absolute นั่นหมายความว่าผลลัพธ์ที่ได้จากการลบกันของ2เส้นนี้ออกมาเป็นบวกแน่นอน ความแตกต่างอยู่ตรงด้านขวาค่ะ นักเรียนคะถ้าการแทรกสอดของเราเป็นการแทรกสอดแบบเสริม ขวามือเราจะใช้ n lambda แต่ถ้าการแทรกสอดของเราเป็นแบบหักล้างค่ะ ขวามือของเราจะใช้ n ลบเศษ1ส่วน2 lambda อันนี้เราเรียกว่า path difference นะคะ หรือผลต่างของระยะทางที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ตั้งใจดูค่ะ เราจะได้เข้าใจที่มาว่าทำไมการแทรกสอดแบบเสริมถึงใช้ n lambda เรามาดูกันนะคะแนวเส้นสีน้ำเงิน แนวเส้นสีแดง แล้วก็แนวเส้นสีเขียวเนี่ย เป็นที่มาของสูตรด้านขวาอย่างชัดเจน ตั้งใจเลย เพราะ Kru Ploy บอกแล้วว่าเรื่องการแทรกสอดจะเป็นประเด็นที่เข้าใจยากที่สุด แต่ถ้าทุกคนตั้งใจทุกคนทำได้ค่ะ เราเริ่มจาก path diff ที่ได้จากการทดลอง หรือผลต่างระหว่าง S1 มายังแนว A0 S2 มายังแนว A0 เนี่ย ผลต่างของมันจะเป็น0 lambda ค่ะ คือยังไม่มีค่าเท่ากับความยาวคลื่นใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเราลากมาที่แนวปฏิบัติที่ 1 ดูบ้างค่ะ ผลต่างหรือ path difference ที่เกิดขึ้นจาก S1 มายังแนว A1 จาก S2 มายังแนว A1 เนี่ย มันจะได้ 1 เท่าของความยาวคลื่น ไล่ไปที่แนวสีเขียวนะคะ ผลต่างระหว่าง S1 มายังแนวปฏิบัติที่ 2 และ S2 มายังแนวปฏิบัติที่ 2 เนี่ย จะเป็น 2 เท่าของความยาวคลื่น แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าผลต่างของระยะห่างจากแหล่งกำเนิดมายังแนวปฏิบัติที่เท่าไหร่ก็ตาม ที่เท่าไหร่ก็ตาม จะเป็นจำนวนเต็มเท่าของแลมด้านั้นๆ เช่น S1 มาถึงแนว A10 ทันนะคะ S1 มาถึงแนว A10 ลบกับ S2 มาถึงแนว A10 เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้มันจะเป็น 10 เท่าของความยาวคลื่นนั่นเอง ฉะนั้นนี่คือการทดสอบจากการแทรกสอดแบบเสริม แปลว่า n เล็กที่เราจะใช้ในสูตร มันจะเป็นจำนวนเต็มเพราะมันคือลำดับที่ค่ะ เริ่มตั้งแต่ลำดับที่ตรงกลางก็คือลำดับที่ 0 ไล่ไปลำดับที่ 1 2 3 เป็นจำนวนเต็มไปเรื่อยๆ จากนั้นเรามาดูผลการพิสูจน์ของการแทรกสอดแบบหักล้างบ้างค่ะ แนวเส้นสีน้ำเงิน สีแดงแล้วก็สีเขียวตั้งใจดูนะคะ จากแหล่งกำเนิด S1 และ S2 เหมือนเดิมค่ะ Path difference ของเราคือผลต่างของระยะทางเหมือนเดิมเช่นเดียวกัน เราเริ่มจากสีน้ำเงินนะคะนักเรียน ถ้าเราลากจาก S1 มายังแนว N1 บับที่ 1 นั่นเอง ผลต่างระหว่าง S1 มา N1 กับ S2 มา N1 มีค่าเป็นแค่ครึ่งเท่าของแลมดาค่ะ สีแดงกันดูบ้าง ผลต่างระหว่างระยะทางจาก S1 มายังแนว N2 หรือว่าบับที่ 2 เนี่ย กับ S2 มายังบับที่ 2 เนี่ย จะเป็น3ส่วน2แลมดาหรือว่า 1.5 แลมดานั่นเอง สีเขียวค่ะ จาก S1 มายังแนวบับที่ 3 ลบกับจาก S2 มายังบับที่ 3 เนี่ย จะได้5ส่วน2แลมดา และผลจากการทดสอบแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะทำให้เราได้ผลสรุปว่าผลต่างระหว่างระยะห่างแหล่งกำเนิดเนี่ยจาก S1 ไปยังแนวบับที่ใดๆ และ S2 ไปยังแนวบับที่ใดๆก็ตาม มันจะหาได้จาก n ลบเศษ1ส่วน2แล้วค่อยคูณกับแลมดาเมื่อ n คือลำดับที่ แต่ทุกคนต้องไม่ลืมนะคะว่าลำดับที่ของบับจะเริ่มต้นจากเลข1เพราะเราไม่มีบับกลางนั่นเอง มันก็เลยเป็นที่มาของข้อพิสูจน์การแทรกสอดแบบหักล้างค่ะ จากนั้นค่ะนักเรียนคะขอเพิ่มเติมอีกนะคะ เพราะว่าการแทรกสอดที่จุด P ถ้าไกลมากจากแหล่งกำเนิดคลื่น S1 และ S2 เนี่ย สูตรที่เราใช้บางทีเราไม่ได้ใช้ absolute S1P ลบ S2P บางครั้งเราใช้ d เล็กคูณกับ sin เซตา d เล็กในรูปชัดเจนค่ะ เจ้าสีม่วงๆเส้นนั้นนะคะ d เล็กคือระยะห่างระหว่างช่องแคบค่ะ จาก S1 ไป S2 นั่นเอง หรือบางแบบทดสอบเขาก็ใช้คำที่แทน d เล็กว่าระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะ เรามาดูเซตากันต่อค่ะ ดูรูปไซน์ชัดเจนนะคะลูก เซตาคือมุมที่วัดจากแนวกลาง แนวกลางคือแนว A0 ค่ะ ไปยังจุดที่เราพิจารณาก็คือจุด P เป็นมุมที่เบนจากแนวกลางไปยังแนวที่เราพิจารณานั่นเอง ฉะนั้นถ้าจุด P อยู่บนแนวปฏิบัติค่ะ เราจะใช้ d sin เซตาเท่ากับ n lambda โดย n เริ่มจากเลข 0 1 2 3 เป็นจำนวนเต็มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจุด P ของเราไปวางบนแนวบับค่ะ เราจะใช้ d sin เซตาเท่ากับ n ลบเศษ1ส่วน2แลมดาคล้ายกับสไลด์เมื่อกี้นะคะสำหรับการแยกบับและปฏิบับ ในส่วนของบับ n เราจะเริ่มจากเลข 1 2 3 เพราะเราไม่มีบับกลางนั่นเองค่ะ จากรูปนี้ถ้าใครมีเวลาไปดูซ้ำนะคะ การที่เราเลือกใช้ d เล็ก sin เซตามาจากการคำนวณเรื่องราวของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็เรื่องของการแยกเวกเตอร์ฟังก์ชันโคไซน์ฟังก์ชันไซน์นั่นเอง ดังนั้นค่ะ อันนี้เป็นกรณีของเฟสตรงกันและเฟสตรงข้าม ใกล้จะจบแล้วทุกคนตั้งใจนะคะ ที่ Kru Ploy สรุปมาทั้งหมดจะเป็นกรณีซ้ายค่ะ กรณีซ้ายคือกรณีที่เป็น coherent force หรือแหล่งโทษค่ะ coherent source หรือแหล่งกำเนิดอาพันธ์ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดที่มีความถี่เท่ากัน แล้วก็เฟสตรงกันนะคะ นั่นหมายความว่าแนวกลางของเราจะเป็นแนวปฏิบัติที่ศูนย์ค่ะ แล้วก็ไล่ไปเป็นบับที่1ปฏิบัติที่1บับที่2แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ เราจะพบว่าแนวการแทรกสอดจะแยกออกไป2ฝั่ง ลำดับที่จะไล่สลับกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นลำดับที่กับจำนวนจะไม่เหมือนกันนะคะ ดูรูปซ้ายอีกครั้งค่ะ ปฏิบัติที่ศูนย์เนี่ยจะมีเพียง1ปฏิบัติ ปฏิบัติที่1ดูเส้นสีน้ำเงินนะคะ ปฏิบัติที่1เนี่ยก็จะมี2ปฏิบัติ เพราะว่าต้องมี1ซ้ายแล้วก็1ขวา ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราแทรกสอดมาจนถึงปฏิบัติที่1ตอนนี้เรามีจำนวนแนวปฏิบัติทั้งหมด3ปฏิบัติแล้ว แตกต่างกับแนวบับค่ะ นั่นคือเส้นประสีแดง เราแทรกสอดได้แนวบับที่1ก็จะมีทั้ง1ซ้ายและก็1ขวา เราแทรกสอดได้แนวบับที่2ก็จะมีทั้ง2ซ้ายและก็2ขวา จำนวนแนวบับทั้งหมดจึงเป็นเลขคู่ เพราะว่าเราไม่มีบับกลางนั่นเอง ทันนะคะ ตรงกันข้ามกับด้านขวาค่ะ ด้านขวาของเราจะมาจากแหล่งกำเนิดที่เรียกว่าแหล่งกำเนิดอนาพันธ์ แหล่งกำเนิดอนาพันธ์จะเป็นเฟสตรงกันข้าม แนวกลางของเราจึงไม่ใช่แนวปฏิบัติแล้วค่ะ เป็นแนวบับที่ศูนย์ แล้วก็แยกริ้วการแทรกสอดเป็นปฏิบัติที่1บับที่1ปฏิบัติที่2ไปเช่นเดียวกัน เรื่องราวของการใช้สูตรที่จะเกิดขึ้นในสไลด์ต่อไปก็จะตรงกันข้ามค่ะ เรามาสรุปสูตรเพื่อเอาไปใช้กันค่ะนักเรียน เรามาสรุปสูตรเพื่อเอาไปใช้กัน กรณีเฟสตรงกันค่ะ กรณีเฟสตรงกันที่แนวกลางเป็นแนวปฏิบัติ A0 นะคะ ถ้าเป็นการแทรกสอดแบบเสริมค่ะ เราจะใช้ absolute S1P ลบ S2P หรือ d sin theta ก็ได้ เท่ากับ n lambda โดย n เริ่มจากเลข0เลข1เลข2เลข3เป็นจำนวนเต็มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นกรณีหักล้างกันค่ะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งบับเนี่ย เราจะใช้สมการ absolute x1q ลบ x2q หรือ d sin theta ก็ได้ แต่ด้านขวาเราต้องใช้ n ลบเศษ1ส่วน2ทั้งหมดคูณกับแลมดา โดย n ของเราเริ่มจากเลข1ไป เพราะเราไม่มีบับกลาง ฉะนั้นเวลาเราเจอสูตรเรื่องการแทรกสอดผ่านช่องแคบคู่ค่ะ วิธีการของเราคือนักเรียนเลือกว่าซ้ายมือเราจะใช้อะไร เราจะใช้สูตรผลต่างของระยะทางหรือ path difference หรือถ้าเรารู้มุมค่ะ เราก็ใช้ d เล็ก sin theta d เล็กคือระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิด หรือระยะห่างระหว่างช่องแคบคู่นั่นเอง ส่วนวิธีการเลือกสูตรขวามือค่ะ เราพิจารณาว่าข้อนี้เขากำลังพูดถึงการแทรกสอดแบบเสริม ตำแหน่ง antinode ตำแหน่งปฏิบัติ เราใช้ n lambda แต่ถ้าโจทย์พูดถึงการแทรกสอดแบบหักล้าง พูดถึงแนวบับแนวโหนดเนี่ย เราก็จะใช้ n ลบเศษ1ส่วน2 lambda นั่นเอง แต่ พูดแต่ให้ทุกคนต้องฉุกคิดเลยค่ะ ถ้าเฟสของเรามาจากแหล่งกำเนิดอนาพันธ์หรือเฟสตรงกันข้าม สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนคะเห็นอะไรไหมคะ หลักการของเราง่ายมากค่ะ คือสูตรจะสลับกัน สูตรจะสลับกันเลย ถ้าแนวกลางของเราไม่ใช่ปฏิบัติที่ศูนย์แต่กลายเป็นบับที่ศูนย์แทนเนี่ย สูตรของเราจะไขว้กัน แปลว่าเมื่อใดก็ตามที่เสริมกันของเฟสตรงกันข้าม เราจะใช้ n ลบเศษ1ส่วน2แลมดา แต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นการหักล้างกันของเฟสตรงกันข้าม เราจะใช้ n แลมดานั่นเอง ทุกคนคะ เรื่องราววันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่าไม่มีอะไรที่ได้มา ยากเกินความพยายามของเรา เดี๋ยวเราไปเรียนกันในห้องเรียน เราจะได้ฝึกทำแบบฝึกหัดเหล่านี้ แต่อยากให้ทุกคนมี concept เกี่ยวกับการแทรกสอด ประเภทของการแทรกสอด และสูตรที่จำเป็นต้องใช้ในเรื่องของการแทรกสอด เข้าใจทุกตัวแปรที่เกิดขึ้นให้ดีนะคะ อะไรคือ S1P อะไรคือ S2P อะไรคือค่าของ D เล็ก การวัดมุมเซตาวัดอย่างไร n คืออะไรและแลมดาคืออะไร บางทีเราอาจจะไม่รู้แลมดาเลย เราอาจจะต้องกลับไปใช้สมการพื้นฐานของการหาความยาวคลื่นนั่นคือ v เท่ากับ f lambda v คืออัตราเร็วคลื่นหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที f คือความถี่หน่วยเป็นเฮิรตซ์และแลมดาคือความยาวคลื่นหน่วยเป็นเมตร ทุกคนต้องทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ จะได้ทำได้ แล้วก็วันนี้ค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะไปทำแบบทดสอบท้ายบท อยากให้ทุกคนฝึกทำโจทย์ก่อนนะคะ ฝึกทำโจทย์ในเอกสารการเรียนที่ทุกคนเคยโหลดเก็บไว้แล้ว ถ้าทุกคนเข้าใจการทำโจทย์ตรงนั้นแล้ว ค่อยไปทำแบบทดสอบท้ายบทที่มีอยู่แค่ 5 ข้อ เป็นทฤษฎี 2 ข้อ แล้วก็เป็นการคำนวณ 3 ข้อนะคะ ตั้งใจให้ดีๆเนาะ ครั้งหน้าค่ะ ครั้งหน้าใน EP ที่ 14 เราจะมาเรียนต่อเรื่องของการเลี้ยวเบน ซึ่งระดับความยากเราจะซอฟลงมาแล้ว เราได้ผ่านเรื่องที่ยากสุดก็คือการแทรกสอดไปแล้ว กลับไปทบทวนให้ดีค่ะ จุดไหนไม่เข้าใจให้สอบถามเพิ่มในกลุ่มไลน์เรา หรือว่าใน Google Classroom ของเราก็ได้ ตั้งใจนะคะ อยู่ม.5 แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนค่ะ แล้วครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ใน EP ที่ 14 สำหรับ EP ที่ 13 วันนี้เรื่องของการแทรกสอดของคลื่นหรือว่า Interference of Wave ก็จบไปนะเท่านี้ บ๊ายบายค่ะ